บทที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก อาร์ค เฉินผิงที่กำลังฝึกฝนอยู่ร้องเสียงหลงอย่างน่าเวทนาก่อนจะลืมตาขึ้นทันที ทันใดนั้นร่างกายของเฉินผิงก็เปียกโชกไปหมด หายใจหอบที ยาเม็ดอสูรเกือบทั้งหมดในวังถูกเฉินผิงดูดซับไปหมดแล้ว แต่พลังของเฉินผิงกลับไม่ปรากฏชัดนัก พลังชี่ที่เฉินผิงต้องการในการฝึกฝนตอนนี้กลับสูงลิบลิ่ว แม้จะมียาเม็ดอสูรนับพันเม็ดอยู่ที่นี่ แต่พลังชี่ที่รวบรวมมารวมกันก็ยากที่จะเพิ่มพลังของเฉินผิงได้ หรือว่าเป็นเพียงความฝัน เฉินผิงเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผาก ดวงตาจับจ้องไปที่รูปปั้นเงือกบนบัลลังก์ หลังจากหายใจเข้าสั้นๆร่างกายของเฉินผิงก็เริ่มเปล่งแสงสีทองออกมา เขาใช้กายเซียนทองปกป้องร่างกาย เฉินผิงรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้อันตรายเกินไป เฉินผิงจึงเดินไปที่ประตูวังสูดหายใจเข้าลึกๆสองสามครั้ง แล้วค่อยๆผลักประตูเปิดออก ประตูเปิดออกช้าๆภาพเบื้องหน้าเป็นดังที่เฉินผิงคิดไว้ เกราะและอาวุธที่ยังไม่เคลียร์กระจายเต็มพื้น ยาเม็ดอสูรปกคลุมไปทั่วพื้นเผยให้เห็นจำนวนอสูรที่ตายไป นั่นไม่ใช่ความฝันหรือ มันคือเรื่องจริงหรือ นี่คือเมืองสวรรค์หรือ เฉินผิงตกใจ ไม่นานสายตาของเฉินผิงก็จับจ้องไปที่ชุดเกราะสีขาว เซียวรุ เมื่อเห็นชุดเกราะสีขาวดวงตาของเฉินผิงก็เบิกกว้าง ถึงแม้ว่าหลังจากผ่านพิธีล้างบาปมาหลายพันปี ชุดเกราะและอาวุธอื่นๆ จะพังทลายไปหมดแล้ว แต่ชุดเกราะสีขาวนี้กลับเหมือนใหม่ เปล่งประกายแวววาว เฉินผิงมองชุดเกราะสีขาวตัวสั่นเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆย่อตัวลงหยิบชุดเกราะขึ้นมาอย่างเบามือ ในชุดเกราะกลับไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่ แม้แต่กระดูก ดูเหมือนว่าผ่านไปหลายพันปี แม้แต่กระดูกมนุษย์ก็ไม่มีเหลืออยู่อีกแล้ว หากปราศจากอาวุธและชุดเกราะที่กองพะเนินเหล่านี้ และยาเม็ดอสูรที่หล่นอยู่บนพื้น เฉินผิงคงนึกไม่ถึงว่าเหตุการณ์อันน่าเศร้าจะเกิดขึ้นที่นี่ ขณะที่เฉินผิงกำลังถือชุดเกราะสีขาวไว้ในมือ รู้สึกสับสนเล็กน้อย จู่ๆชุดเกราะสีขาวก็เปล่งประกายแสงสีขาว ก่อนจะพุ่งออกจากมือของเฉินผิงไป ทันทีเมื่อเห็นภาพนี้ เฉินผิงก็ตกตะลึงไปครู่หนึ่งชุดเกราะสีขาวนี้ ราวกับมีวิญญาณกลับเคลื่อนไหวได้เอง หากเป็นวิญญาณนักรบ มันย่อมมีวิญญาณและจิตสำนึกเป็นของตัวเอง เฉินผิงก็ยังยอมรับมันได้ แต่ชุดเกราะเช่นนี้จะเคลื่อนไหวเองได้อย่างไร ชุดเกราะเคลื่อนตัวออกไปนอกวังอย่างรวดเร็ว เฉินผิงไม่มีเวลาคิดและรีบเดินตามไป ดูเหมือนชุดเกราะกำลังมองหาอะไรบางอย่าง หลังจากออกจากวังเมืองสวรรค์ทั้งเมืองยังคงสภาพเดิมไว้เหมือนกับที่เฉินผิงเพิ่งเห็นในความฝัน เพียงแต่ไม่มีลมหายใจของมนุษย์เหลืออยู่ในเมืองสวรรค์โบราณแห่งนี้อีกต่อไปและมันดับสูญไปทุกหนทุกแห่ง แม้ว่าพลังชีจะเต็มเปี่ยมแต่มันก็ยังคงทำให้ผู้คนรู้สึกหดหู่ เกราะสีขาวพุ่งทะยานไปตามถนนเฉินผิงเร่งฝีเท้าตามไปติดๆเจ้าจะไปไหน เฉินผิงพึมพำเบาๆแต่ไม่นานนักบนถนนที่รกร้างและมืดสลัวนี้กลับมีคนยืนอยู่กลางถนนโดยไม่ขยับเขยื้อน เมื่อเฉินผิงเห็นใครบางคนเขาก็ตกตะลึงไปครู่หนึ่งแต่ไม่นานนักเขาก็ตกใจมาก เกราะสีขาวพุ่งตรงเข้าใส่ร่างของคนคนนั้นและถูกสวมใส่ทันที เฉินผิงรีบวิ่งเข้าไปหาและคนที่เข้ามาในสายตาของเขาคือเซียวรุ ในตอนนี้ร่างกายของเซียวรุยังคงปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งแต่ทั้งร่างยังคงเหมือนเดิม เซียวรุเซียวรุ เฉินผิงเห็นว่าเป็นเซียวรุเขาจึงตะโกนอย่างตื่นเต้น ไม่แปลกใจเลยที่เซียวรุไม่อยู่บนเกาะล็อกมังกร บทที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด และชุดเกราะสีขาวนี้ก็บินผ่านไปสวมอยู่บนร่างของเซียวรุโดยตรง เฉินผิงนึกถึงหญิงสาวในชุดเกราะสีขาวที่เขาเห็นในความฝันซึ่งดูคล้ายกับเซียวรุเป๊ะ หรือหญิงสาวในชุดเกราะสีขาวกลับชาติมาเกิดเป็นเซียวรุ เฉินผิงไม่เชื่อหญิงสาวในชุดเกราะสีขาวยังมีชีวิตอยู่และเธอคือเซียวรุ ในความฝันนั้นเฉินผิงเห็นหญิงสาวในชุดเกราะสีขาวพลีชีพในสนามรบด้วยตาตนเอง ไม่ว่าเซียวรุจะเป็นอย่างไรก็ตามเฉินผิงต้องหาทางช่วยนางเดี๋ยวนี้ โชคดีที่เซียวรุถูกแช่แข็งในพริบตาร่างกายของเธอจึงไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสตราบใดที่อากาศเย็นเยือกถูกบีบออกจากร่างของเซียวรุได้ก็จะไม่เป็นไร เมื่อมือของเฉินผิงสัมผัสกับเซียวรุลมเย็นที่เย็นเยือกทำให้เฉินผิงปล่อยมือทันที อากาศเย็นเช่นนี้สามารถแทรกซึมเข้าสู่ผิวหนังและเข้าถึงอวัยวะภายในได้ทันทีซึ่งทำให้ผู้คนทนไม่ได้ เฉินผิงสูดหายใจเข้าลึกๆปลุกพลังชีในกายเปลวไฟสีฟ้าพุ่งขึ้นบนฝ่ามือ จากนั้นเขาก็ค่อยๆเข้าใกล้ร่างของเซียวรุแล้วมือของเขาก็สัมผัสเธออย่างแผ่วเบา ลมหนาวเหน็บพัดกลับมาอีกครั้งเฉินผิงพยายามอย่างเต็มที่ที่จะสกัดกั้นมันด้วยพลังภายในและถ่ายทอดพลังงานนั้นไปยังร่างของเซียวรุอย่างต่อเนื่อง เฉินผิงอาศัยไฟปรุงยาบนฝ่ามือเพื่อป้องกันไม่ให้ลมเย็นเยือกแข็งตัว แต่เพียงไม่กี่นาที เฉินผิงก็เริ่มสั่นไปทั้งตัวพลัง ภายในที่ถูกใช้ไปมหาศาลทำให้เขาไม่สามารถต้านทานมันได้ ไฟปรุงยาบนมือเริ่มอ่อนลงน้ำแข็งสีขาวปรากฏขึ้นบนมือของเขาทันที เขาเริ่มรู้สึกแข็งทื่อ เมื่อเห็นเช่นนี้ เฉินผิงจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปล่อยมือ เมื่อมองเซียวรุตรงหน้าเฉินผิงก็ไร้เรี่ยวแรงทำให้เขารู้สึกผิดอย่างมาก เซียวรุไม่ต้องห่วงครั้งนี้พี่จะช่วยเธอเองไม่ว่ายังไงก็ตาม เฉินผิงกัดฟันและมองไปรอบๆพื้นดินเต็มไปด้วยยาเม็ดอสูรและพลังชีที่นี่ก็ไม่มีวันขาดแคลน เฉินผิงวางแผนจะฝึกฝนที่นี่ชั่วคราวเพื่อพัฒนาพลังภายในร่างกายตนเองจนกว่าเซียวรุจะได้รับการช่วยเหลือ นอกจากนี้เฉินผิงยังมีวิญญาณแรกเริ่มของตู้ตาอยู่ในกระเป๋า หากไม่มีทางอื่น เฉินผิงก็สามารถขัดเกลาดวงวิญญาณแรกเริ่มได้เช่นกัน เฉินผิงนั่งขัดสมาธิและใช้วิชาหัวใจ ควบแน่นอย่างสุดกำลัง กระแสน้ำวนขนาดมหึมาเริ่มดูดซับพลังชีที่ปล่อยออกมาจากยาเม็ดอสูรอย่างบ้าคลั่ง ร่างกายของเฉินผิงเปล่งประกายแสงสีทองอร่าม บนเกาะล็อกมังกร น้ำทะเลริมชายฝั่งกลายเป็นสีแดงฉาน ศพของอสูรหลายสิบตัวลอยอยู่ในทะเล หลังจากการต่อสู้หนึ่งวันหนึ่งคืน หลายคนได้รับยาเม็ดอสูร อย่างไรก็ตามบางคนก็ตาย เพราะสิ่งนี้มีศพมากกว่าสิบศพทิ้งอยู่ไม่ไกล แต่ไม่มีใครสนใจศพเหล่านี้ การทดสอบเต็มไปด้วยอันตรายจึงเป็นเรื่องปกติที่จะตายในสถานที่ทดสอบ แต่ไม่มีใครพบว่าศพเหล่านี้จำนวนมากแห้งเหี่ยวและแก่ชรา ราวกับถูกอะไรบางอย่างดูดเข้าไป ไม่ไกลนักร่างของหลงเซียวห่อหุ้มด้วยเสื้อคลุมสีดำ นั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นริมฝีปากเผยรอยยิ้มจางๆ ครั้งนี้การทดสอบทำให้เขาได้ลิ้มรสความหวาน หากมีโอกาสเช่นนี้อีกชั้นสามารถช่วยให้เจ้าไปถึงจอมยุทธชั้นยอดได้ในระยะเวลาอันสั้น หรือแม้แต่ก้าวข้ามไปยังระดับเซียนยุทธได้อย่างง่ายดาย เสียงชราดังก้องอยู่ในใจของหลงเซียว ท่านผู้อาวุโสฉันจะไปถึงระดับระดับเซียนยุทธได้เมื่อใด หลงเซียวถามอย่างตื่นเต้น ระดับเซียนยุทธ เสียงชราเงียบไปครู่หนึ่ง ระดับนี้ในปัจจุบันน่าจะเป็นตำนาน หลังจากได้ยินเช่นนี้หลงเซียวก็เงียบไป แท้จริงแล้ว แดนระดับเซียนยุทธในปัจจุบันเป็นเพียงตำนานแม้ว่าวิชายุทธจะไม่มีที่สิ้นสุด แต่สิ่งที่เขาเห็นและได้ยินมีเพียงระดับเซียนยุทธเท่านั้น บทที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด หลงเซียวไม่รู้ว่าสิ่งใดอยู่เหนือระดับเซียนยุทธ แต่สิ่งที่เขารู้คือวิญญาณในร่างของเขาต้องรู้ความลับมากมายของโลกบู ผู้อาวุโสหากผมบรรลุถึงระดับเซียนยุทธ ผมจะไร้เทียมทานหรือเปล่า ในเวลานั้นผมจะแปลงร่างท่านให้ฟื้นคืนชีพได้โดยไม่ต้องพึ่งร่างกายของผมได้ไหม หลงเซียวอยากรู้ว่าเมื่อใดวิญญาณนี้จะออกจากร่าง เมื่อพลังของเขาแข็งแกร่งพอเขาไม่อยากถูกผู้อื่นควบคุม ฮ่าฮ่าฮ่าสิ่งที่เจ้ารู้เป็นเพียงมุมมองที่คับแคบของโลก เซียนยุทธเป็นตำนานในยุคนี้ แต่เมื่อพันปีก่อน มันไม่คุ้มค่าที่จะพูดถึง เพราะมีระดับที่สูงกว่าและเหนือกว่าเซียนยุทธ หากข้าเล่าให้ฟังมากเกินไปก็ไร้ประโยชน์ เจ้าแค่ต้องซึมซับพลังที่ดูดซับไว้ และไปให้ถึงจอมยุทธชั้นยอดโดยเร็วที่สุด อดีตมิอาจหวนคืน เสียงชราแผ่วเบาลงเรื่อยๆน้ำเสียงเศร้าหมองลงเรื่อยๆ ดูเหมือนเขาจะนึกอะไรบางอย่างที่ไม่อยากจำขึ้นมาได้ จูจื้อซานผู้ยืนอยู่ริมฝั่งทะเล ขมวดคิ้วแน่น ดวงตาของเขาไม่เคยละจากผืนน้ำเขาหวังที่จะได้เห็นร่างของเฉินผิง แต่หลังจากเวลาผ่านไปนาน หากเฉินผิงตายจริงร่างของเขาจะต้องลอยขึ้นมาอย่างแน่นอน ปรมาจารย์จูท่านยังกังวลอยู่ไหมว่าเฉินผิงจะยังมีชีวิตอยู่ ในขณะนั้นหลงเซียวเดินเข้ามาถามจูจื้อซาน จูจื้อซานพยักหน้า ฉันรู้สึกไม่สบายใจเสมอเมื่อไม่เห็นร่างของเฉินผิง ไม่ต้องห่วงเฉินผิงไม่มีชีวิตอยู่แน่บางที ร่างของเขาอาจถูกสัตว์ประหลาดกลืนกินไปแล้ว ฉันคิดว่าเราไม่ควรเสียเวลาอยู่ที่นี่ หลงเซียวกล่าวกับจูจื้อซาน จูจื้อซานหันศีรษะและมองไปที่หลงเซียว คุณเพิ่งดูดซับพลังจากผู้คนมากมาย เรื่องง่ายๆ แค่นี้อดใจไว้ไม่ได้เหรอ หลงเซียวตกตะลึงเล็กน้อยแต่แล้วเขาก็หัวเราะและกล่าวว่า พวกเขาล้วนมาจากนิกายและตระกูลเล็กๆ หากพวกเขาตายไปก็ไม่มีใครไล่ตาม ฉันไม่ได้แตะต้องนิกายใดในพันธมิตรบู หลงเซียวไม่กล้าโจมตีคนจากนิกายและตระกูลใหญ่เหล่านั้น ไม่เช่นนั้นคงอธิบายได้ยาก แม้ว่าการทดสอบจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงความตายได้ หากคนที่ตายจริงๆ คือผู้มีอำนาจจากนิกายและตระกูลใหญ่ พวกเขาคงไม่สนใจกฎใดๆแล้ว คุณควรยับยั้งชั่งใจไว้บ้าง ไม่ใช่ทุกคนจะโง่ ฉันเกรงว่ามีคนเล็งเป้ามาที่นายแล้ว จูจื้อซานเตือนหลงเซียว ไม่ต้องห่วงหัวหน้าจู ฉันรู้ว่าต้องทำอย่างไร หลงเซียวยิ้มจางๆ จูจื้อซานไม่ได้พูดอะไรอีกแต่หลังจากมองทะเลอีกครั้ง เขาก็หันหลังกลับและจากไป หลงเซียวรวบรวมทุกคนและเตรียมพร้อมที่จะมุ่งหน้าไปยังเขตแดนหลังของเกาะล็อกมังกร เพราะสถานที่ทดสอบที่แท้จริงอยู่ในเขตแดนด้านหลังของเกาะ ระหว่างทางหลายคนที่ฆ่าอสูรและได้ยาเม็ดอสูรต่างพูดคุยกันอย่างตื่นเต้น ส่วนคนที่ไม่ได้ยาอสูรก็เฝ้ารอสมบัติที่สถานที่ทดสอบในครั้งนี้เช่นกัน มีเพียงตงเจียห่าวที่เดินตามหลังมาด้วยเจตนาฆ่า ดวงตาของเขาพร่ามัวเล็กน้อย เขาไม่ต้องการสมบัติใดๆ เพียงแต่เขาต้องการอัดใครสักคน เขาจ้องมองไปที่หลังของหลงเซียว แม้ว่าพละกำลังของเขาจะไม่แข็งแกร่งเท่าหลงเซียว แต่เขาก็ต้องอดทนกับความอับอาย และมองหาโอกาสในลานประลองเพื่อฆ่าหลงเซียวและแก้แค้นให้เฉินผิง ขณะที่ตงเจียห่าวจ้องมองหลังของหลงเซียว เก๋อาเจียหยีก็เดินเข้ามาหาตงเจียห่าวทันทีและพูดว่า นายฆ่าหลงเซียวไม่ได้ ถ้านายต้องการฆ่าเขา นายจะเป็นคนแรกที่ตาย ตงเจียห่าวตกตะลึงเล็กน้อยก่อนจะกล่าวว่า เมื่อถึงเวลาทดสอบ หากเขายังไม่พร้อมผมสามารถฉวยโอกาสฆ่าเขาได้พี่เฉินผิงไม่มีทางตายเปล่า เก๋อาเจียหยียิ้มจางๆ ต่อให้เขาเผลอหลับไป นายก็ฆ่าเขาไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงแค่นาย แม้แต่ฉันก็ยังฆ่าหลงเซียวไม่ได้